สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแนะนำนะครับว่าอะไรคือ Warhammer จุดเริ่มต้นของ Warhammer นะครับก็คือบริษัท Game Workshop ครับ ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เดิมทีแล้วนะครับ Game Workshop เนี่ย เขาเป็นผู้ผลิต boardgame นะครับในอังกฤษ และต่อมาได้กลายเป็นผู้นำเข้าและสิทธิ์เกมสวมบทบาทนะครับของอเมริกาหรือที่เรียกว่า อาร์ พี จี Dungeon and Dragon นั่นเอง และเริ่มเป็นผู้ผลิตสิ่งที่เรียกว่า Wargame ขึ้นมาครับ นิยามของคำว่า Wargame ครับคือการจำลองสนามรบครับในรูปแบบของโมเดลขนาดเล็ก ซึ่งมีต้นแบบมาจากแผนที่การรบของทหารครับในหลายยุคหลายสมัย ที่แต่ละโมเดลนั้นเดิมทีแล้วเปรียบเทียบได้ดังหน่วยหรือกองกำลังของตนเองในสนามรบ แสดงความเป็นไปครับจากมุมสูงและการผ่านศูนย์บัญชาการครับ ซึ่ง wargame เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าง่ายลงมามากยิ่งขึ้นอีก แล้วก็อยู่ในสนามรบสมมุติมีกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายครับ ขึ้นอยู่กับโมเดลตัวนั้น หรือว่าแผนที่นั้นๆมีภารกิจอะไรบ้างเอาว่ากันไป Game Workshop ครับได้กลายเป็นผู้จัดจำหน่ายและนำเข้า boardgame ครับ รวมถึงสินค้าสำหรับการเล่นเกมรายใหญ่ในอังกฤษ จนมาถึงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด Game Workshop ได้ได้ให้ทุนและเป็นหุ้นส่วนครับในการก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Citadel Miniatures ครับ โดยบริษัท Citadel นะครับจะเป็นผู้ที่ผลิตโมเดลโลหะเพื่อใช้ในการเล่น Wargame ขึ้นมา หรือเกมสวมบทบาท อาร์ พี จี ซึ่ง Citadel นะครับชื่อนี้จะเป็นชื่อที่อยู่คู่กับ Game Workshop มาโดยตลอดครับ แล้วต่อมาเนี่ยหลายปีต่อมาหลังจากประสบความสำเร็จครับ ก็ได้ทำการควบรวมกลายเป็นแบรนด์เดียวกัน ก็กลายเป็นแบรนด์ย่อยของเขาไป ก็คืออย่างเช่นที่เราเห็นกันในสีที่เรียกว่าสี Citadel นั่นเองก็มาจากบริษัทนี้เช่นเดียวกันนะครับ ผลงานของพวกเขานะครับที่โด่งดังในช่วงปีนั้นเลย ก็คือการนำเกมสัญชาติอเมริกันนะครับมาประยุกต์ใหม่แล้วก็ทำพวกโมเดลต่างๆขึ้นมานะครับ อย่างเช่นของ Call of Cthulhu Traveller และก็ Middle Earth Roleplay ครับ เหตุผลที่พวกเขานะครับได้รับความโด่งดังและก็นิยมมากขึ้น เนื่องด้วยการนำเข้านะครับสินค้าพวกนี้ที่มาจากอเมริกาเนี่ยมันมีราคาค่อนข้างสูงเรื่องของโมเดลต่างๆอะไรอย่างนี้ครับทำให้พวกเขาครับตัดสินใจว่าจะผลิตเอง จะผลิตโมเดลขึ้นมาเองครับในประเทศก็คือทำแบบทำทุกอย่างเองนะครับ อย่างเช่นที่เคยทำมาแล้วกับ Dungeons and Dragons ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองก็เรียกว่ามันเป็นการต่อยอดขึ้นมาอีก จากเกมเดิมแค่ Dungeons and Dragons แล้วก็ War Game ทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆเขาก็ขยับขึ้นมาในเกมสัญชาติอเมริกัน เมื่อเข้าสู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ บริษัทได้เปลี่ยนผ่านมือผู้บริหารครับเป็นรุ่นใหม่ แล้วกลุ่มนี้ได้หันมาสนใจครับทำ wargame มากยิ่งขึ้น โดยตั้งใจที่จะเป็น ไอ พี ของตนเองครับกำเนิดมาเป็น Warhammer Fantasy Battle เป็นอันแรก และก็ Warhammer โฟร์ตี้เค นะครับ เน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มเยาวชน และก็ครอบครัวทั่วๆไป ซึ่งผลตอบแทนนะครับออกมาดีมากทั้งในด้านของความสำเร็จชื่อเสียงแล้วก็กำไรที่มหาศาลครับ วิสัยทัศน์ใหม่ของ Games Workshop นี้ได้ผลักดันแฟรนไชส์ Warhammer นะครับให้ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ไปจากเพียงแค่ boardgame เท่านั้น กลายเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายในเผ่าพันธุ์ มีทั้งเรื่องราวพื้นหลังมากมายครับ และก็ setting ที่น่าสนใจในแต่ละ ไอ พี บนรูปแบบอื่นนอกจาก boardgame นั้น ก็ยังมีหนังสือนวนิยาย เกมบนแพลตฟอร์มต่างๆ และภาพยนตร์แอนิเมชันครับ โดยในปัจจุบัน ไอ พี ของ Warhammer ที่ส่วนใหญ่รู้จักกันนะครับ ก็คือ Warhammer Age of Sigmar Warhammer The Old World Warhammer โฟร์ตี้ เค ครับหรือ สี่หมื่น Warhammer The Horus Heresy ครับ โดยแต่ละอันนะครับ จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตนเอง บ้างก็อาจจะเหมารวมกันนะครับ เป็น สอง หมวดใหญ่ก็คือแบ่งเป็น ระบบของแฟนตาซีกับระบบของอนาคตนะครับ โดยหมวดของแฟนตาซีครับ จะอยู่ในหมวดของ Age of Sigmar แล้วก็ The Old World ครับ แต่เนื้อเรื่องก็จะแยกกันนะ สองอันนี้จะไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงครับ ก็จะเป็นเรื่องของหมวดสงครามอนาคตก็จะเป็น Warhammer โฟร์ตี้ เค ที่เรารู้จักกัน แล้วก็ Warhammer The Horus Heresy ที่มี setting นะครับ อยู่ในสงครามกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้ สลับเปลี่ยนกันครับ จากปกติแล้วแฟนตาซีเนี่ย จะเป็นการให้เผ่าพันธุ์ต่างๆครับ อยู่บนโลกใบนี้ มีการมีตัวตนอยู่ แต่ใน โฟร์ตี้ เค ครับ จะเป็นการที่เผ่าพันธุ์ต่างๆครับ กระจัดกระจายอยู่ทั่วกาแล็กซี่นี้ครับ กลายเป็นเผ่าพันธุ์ในอวกาศแทน อย่างเช่นเอลฟ์ก็กลายเป็นเอลฟ์อวกาศโดยประมาณนั้น โดยที่ผมนะครับ ตรงนี้คลิปนี้จะมาโฟกัสในเรื่องของ Warhammer อนาคต หรือเรียกว่า Warhammer โฟร์ตี้ เค และ Horus Heresy นะครับ และในส่วนของ Fantasy เนี้ยเดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสจะเข้าเรื่องและเดี๋ยวทำให้เนาะ ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเผ่าพันธุ์และฝ่ายต่างๆครับใน Warhammer โฟร์ตี้ เค นี้คืออะไร เริ่มจากฝ่ายมนุษย์นะครับ ฝ่ายมนุษย์ที่อยู่ภายใต้การปกครองของ Imperium of Man ครับ โดยมีองค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ เป็นประมุขสูงสุด มีแม่ทัพที่เป็นสุดยอดมนุษย์ครับ สร้างขึ้นในหลอดแก้วที่เรียกว่า Primarch ตามมาด้วยกองกำลังนะครับของเหล่า Primarch นี้ ในยุคนั้นจะเรียกว่า Legion ครับ โดยทหารที่อยู่ในทัพนี้ล้วนแต่เป็นมนุษย์ดัดแปลง มีขนาดโตที่ใหญ่ สติปัญญาที่สูงส่ง และอายุที่ยืนยาว พวกนี้จะถูกเรียกว่า Astartes ครับ หรือว่า Space Marine นอกจากนี้แล้วยังมีกองกำลังของทหารทั่วไปที่เป็นมนุษย์ด้วยนะครับ และเป็นกองกำลังหลักในสงคราม มีเป้าหมายนะครับของฝ่ายมนุษย์นี้ก็คือการรวบรวมมนุษยชาติที่กระจัดกระจายไปในกาแล็กซี่นี้ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้การปกครองของ Imperium กำจัดภัยร้ายจากต่างดาวที่เรียกว่าเซนอสหรือพวกเอเลี่ยนต่างๆนี้ ก็พวกเอเลี่ยนก็จะมีได้แก่ eldar ครับหรือเอลฟ์อวกาศครับเป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่อยู่มานานนับตั้งแต่กาแล็กซี่นี้กำเนิดขึ้นมาแต่ก็พบกับหายนะครับจนทำให้เผ่าพันธุ์ตนเองเนี่ยเกือบจะสูญพันธุ์มาจนในถึงปัจจุบันมีการแบ่งออกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่นะครับก็คือเอลดาริพวกเอลฟ์ธรรมดาครับที่มีเป้าหมายเพื่อการอยู่รอดและดูคาริครับพวก Dark eldar พวกเอลฟ์สายมืดที่ชอบการเข่นฆ่าและทรมานครับสนองความต้องการของตนเองไปวันๆเท่านั้น ต่อมาคือพวก orks ครับ orks ก็ตามชื่อเลยเป็น orc อวกาศครับมีผิวสีเขียวตัวใหญ่และทรงพลังมากพวกมันครับมีอยู่มากและกระจัดกระจายไปทั่วได้อย่างรวดเร็วครับมีความป่าเถื่อนสูงแต่ก็มีความเข้าใจในเทคโนโลยีในแบบของพวกมันบ้าสงครามและมองการฆ่าฟันเป็นเรื่องที่สนุกสนานสำหรับพวกเขา ต่อไปครับก็คือ League of Votann ครับหรือว่าคนแคระอวกาศเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดแต่ก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของ Imperium ครับมีอิสระและอาศัยอยู่ตรงศูนย์กลางของกาแล็กซี่นี้จึงทำให้พวกเขาครับมีขนาดตัวที่เล็กแต่แข็งแรงมาก อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีจากอดีตครับที่ก้าวหน้ากว่าปัจจุบันมากพวกเขาไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับเผ่าพันธุ์ใดๆนะครับต้องการอยู่อย่างสงบเพียงเท่านั้นแต่พวกเขาก็เริ่มออกมาแล้วเพราะว่ารู้ว่าปัจจุบันนี้กาแล็กซี่อยู่ในภาวะสงคราม Tau Empire ครับคือจักรวรรดิน้องใหม่ของกาแล็กซี่นี้ครับเผ่าพันธุ์ทาวมีความล้ำหน้าและทันสมัยอยู่เสมอครับ มีความเป็นยูโทเปียที่สูงที่สุดโดยต้องการที่จะรวบรวมเผ่าพันธุ์อื่นๆเข้าด้วยกันแล้วแผ่ขยายอำนาจออกไปภายใต้ความเชื่อของเขาที่เรียกว่า The Greater Good ต่อไปครับคือ Tyranid Tyranid เป็นเผ่าพันธุ์แมลงขนาดยักษ์ครับที่กัดกินทุกชีวิตในจักรวาลพวกมันไม่สนใจนะครับว่าคุณจะเป็นใครยิ่งใหญ่มาจากไหนมันต้องการที่จะกัดกินทุกสิ่งให้สิ้นซากปัจจุบันนะครับ Tyranid คือภัยร้ายอันดับต้นๆของกาแล็กซี่และสำหรับทุกเผ่าพันธุ์ด้วย Necron Necron คือสิ่งมีชีวิตนะครับจากอดีตที่เคยเป็นเอเลี่ยนมีเนื้อหนังมาก่อนแต่ถูกหลอกครับจนกลายเป็นหุ่นเหล็กในปัจจุบัน เคยเป็นศัตรูกับเหล่า eldar ครับก่อนจะหลบซ่อนผนึกตนเองครับอยู่ในสุสานก่อนจะตื่นขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้ทำการยึดครองกาแล็กซี่นี้ครับโดยมีเป้าหมายเป็นของตนเองแต่ละฝ่ายก็จะมีแยกย่อยไปอีกนิดนึง และฝ่ายสุดท้ายครับคือตัวร้ายที่สุดของจักรวาลนี้นั่นก็คือ Forces of Chaos ครับหรือกองกำลังแห่งความชั่วร้ายที่ต้องการจะครอบครองกาแล็กซี่ด้วยการล่อลวงและจมทุกอย่างเข้าสู่ความวุ่นวายไม่รู้จบครับโดยกองกำลังของ Force of Chaos ครับมันจะมีการผสมผสานกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของมนุษย์ธรรมดาเอเลี่ยนต่างๆนะครับก็สามารถถูกครอบงำได้รวมถึงปีศาจครับพวก demon ต่างๆจากนรกหรือตัวปีศาจเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่มาแบบเป็นตัวเป็นตนก็มีเช่นเดียวกันครับจะอยู่ในหมวดของ Force of Chaos รวมถึงเหล่า Astartes ด้วยนะที่เป็นกลุ่มของมนุษย์เนี่ยที่ถูกครอบงำไป โดยในเรื่องนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นการเล่าจากฝ่ายมนุษย์หรือ Imperium of Man ครับ และโฟกัสส่วนมากจะไปอยู่กับเหล่า Astartes หรือว่า Space Marine ส่วนมาก จึงเป็นไอคอนหลักของ Warhammer โฟร์ตี้ เค ครับ ด้วยชุดเกราะที่บึกบึนของพวกเขาครับ ที่ทั้งทรงพลังและดีไซน์ออกมาได้ติดตาเป็นอย่างมาก ในเนื้อเรื่องนะครับจะมีช่วงยุคสมัยต่างๆ ที่อาจมีผลหรือไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องโดยอ้างอิงจากบันทึกของฝ่ายมนุษย์เป็นหลักนะครับ มีองค์จักรพรรดิเนี่ยเป็นแกนหลักของเรื่องพวกนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องของมันเนี่ยมันเริ่มจากอะไร เริ่มจากตัวขององค์จักรพรรดินะครับ ก็คือในยุคสมัยอดีตกาลครับ ได้มีกลุ่มของจอมเวทนับพันรวมตัวกันขึ้นมาครับ สร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่จะมาเป็นผู้นำของมนุษยชาติในภายภาคหน้า ให้หลุดพ้นจากการคุกคามของเทพแห่งความชั่วร้าย โดยรู้จักกันโดยรวมนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเทพแห่ง chaos ผลก็คือนะครับ การยอมเสียสละชีวิตของจอมเวทครับทั่วสารทิศ แต่ก็ได้ให้กำเนิดมนุษย์อมตะพิเศษคนหนึ่งขึ้นมา โดยเขาครับเป็นชายไร้นามและคอยนำทางช่วยมนุษยชาตินะครับ มาตั้งแต่โบราณครับ บางครั้งก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ครับ สวมบทเป็นผู้ยิ่งใหญ่นำพามนุษย์เข้าสู่ความเจริญรุ่งเรือง บางครั้งครับเขาเป็นเพียงแค่ผู้ชี้นำทางหรือผู้ที่เฝ้ามองความเป็นไปของมนุษย์โลกตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ที่รู้จักกันภายหลังนะครับว่าดาวแห่งนี้เรียกว่าเทราก็คือโลกของเรานี่แหละ เวลาครับได้ล่วงเลยไปครับหลายพันปีหลายหมื่นปี มนุษย์ได้เข้าสู่ยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองที่แท้จริง เป็นยูโทเปียแบบแท้ๆ โดยในยุคนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของ Warhammer โฟร์ตี้ เค ยุคนี้จะถูกเรียกว่า Dark Age of Technology ยุคทองแห่งวิทยาการและวิทยาศาสตร์ครับ มนุษย์ออกสำรวจดวงดาวในกาแล็กซี่ได้อย่างอิสระก่อนจะเข้าสู่ยุคโกลาหลนะครับ ที่เรียกว่า Age of Strife ครับ เมื่อความก้าวหน้านั้นตกต่ำเหล่า เอ ไอ เริ่มมีความคิดเป็นของตนเอง ก่อกบฏต่อผู้สร้างครับ สงครามนี้รุนแรงทำลายทุกอย่างครับที่มนุษย์เคยมี การสื่อสารถูกตัดขาดครับ ผู้คนหลงอยู่ในอวกาศห่างไกลโดยไม่มีวันกลับมาได้ ส่วนเทราจากดวงดาวที่สวยงาม กลายเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งจากภัยพิบัตินิวเคลียร์ เมื่อมนุษย์ครับตกต่ำถึงขีดสุด ชายไร้นามผู้นี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำพามนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมกับประกาศแต่งตั้งตนเองว่าข้าคือองค์จักรพรรดิแห่งมนุษยชาตินำเข้าสู่สงครามที่เรียกว่า Unification War ที่องค์จักรพรรดิคนนี้ นำทหารดัดแปลงครับเข้าสู่การรบกับมนุษย์กลายพันธุ์และคนเถื่อนให้มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้สำเร็จก็เรียกว่ายึดเทรายึดโลกใบนี้ได้สำเร็จ จากนั้นครับก็เป็นแผนการที่ต้องการจะรวบรวมมนุษยชาติครับที่กระจัดกระจายไปในอวกาศหรือกาแล็กซี่นี้ให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นศึกที่เรียกว่า Great Crusade ในช่วงศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด อันนี้ก็จะเริ่มมีเวลาเข้ามาแล้วนะครับชัดเจน ซึ่ง Great Crusade นี้นะครับกินเวลากว่า สองร้อย กว่าปีในช่วงศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด ที่กองกำลังของ Imperium ครับสามารถที่จะเอาชนะและยึดครองกาแล็กซี่นี้ได้แต่เพียงผู้เดียวเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของกาแล็กซี่นี้เลยก็ว่าได้ แต่ทว่าครับหลังจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ก็ได้มีการกลับมาของพลังที่ชั่วร้ายหรือเหล่า chaos นั่นเองครับอีกครั้งหนึ่งโดยพวกมันในครั้งนี้ได้ทำการครอบงำวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Imperium Primarch ฮอรัส ลูเปอร์คัลครับก่อเกิดสงคราม Horus Heresy ขึ้นมาในช่วงศตวรรษเดียวกันนี้เองกลายเป็นสงครามกลางเมืองของพี่น้องระหว่าง Primarch และองค์จักรพรรดิและเทพ chaos ทั้งสี่ ผลของสงครามนี้นะครับจบลงด้วยชัยชนะขององค์จักรพรรดิแต่ก็ทำให้พระองค์นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องพยุงชีพที่เรียกว่า Golden Throne บัลลังก์ทองคำที่นอกจากจะสามารถพยุงชีพแล้วมันยังเป็นเครื่องเชื่อมต่อกับพลังจิตนะครับสร้างม่านพลังให้กับเหล่ามนุษย์ไม่ให้ถูกครอบงำโดย chaos ได้โดยง่ายแล้วเหตุการณ์ครับก็ล่วงเลยมามากกว่า หนึ่งหมื่น ปีต่อมาก็คือปัจจุบันในปลายศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด สงครามก็ยังคงดำเนินต่อไปการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ไม่จบไม่สิ้นและอำนาจชั่วร้ายที่จ้องจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษยชาติครับได้ทำเพียงแค่เอาตัวรอดฝ่าฟันความโหดร้ายเพื่อให้มีวันข้างหน้าอย่างยากเย็นผ่านการเสียสละของผู้คนและวีรบุรุษมากมายในประวัติศาสตร์นี่ก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆของ Setting Warhammer โฟร์ตี้ เค นั่นเองนะครับ นอกจากเนื้อเรื่องของฝ่ายมนุษย์แล้วมันก็ยังมีเนื้อเรื่องของเผ่าอื่นๆที่น่าติดตามเช่นเดียวกันครับอย่าง eldar นะครับที่อยู่มาอย่างยาวนานและร่วงรู้ถึงภัยร้ายนี้มาโดยตลอดหรือทาวนะครับที่ไม่รู้เรื่องของกาแล็กซี่นี้เลยแม้แต่น้อยเพียงแต่ต้องการจะขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆและค่อยๆเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของกาแล็กซี่ไปอย่างน่าเป็นห่วงเรียกว่าน่าเป็นห่วงมากๆเพราะว่ากว่าพวกเขาจะรู้อ่ะมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ อีกส่วนที่ถูกพูดถึงบ่อยนะครับและเข้าใจได้ค่อนข้างยากนั่นก็คือเรื่องของ Warp ครับ โดยในจักรวาลของ Warhammer โฟร์ตี้ เค นั้น Warp คือมิติคู่ขนานของโลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยพลังงานไร้ขีดจำกัดเบื้องต้นนะครับ Warp เกิดจากความคิดความฝันและอารมณ์จากสิ่งมีชีวิตมากด้วยปัญญาในกาแล็กซี่นี้ก็คือว่าพวกที่มีสติปัญญาสูงว่างั้นแหละทุกอารมณ์และการกระทำในโลกแห่งความเป็นจริงนี้นะครับจะสะท้อนเข้าสู่มิติ Warp ดั่งกระจกเงาสร้างความเป็นจริงในรูปแบบของมันเองขึ้นมาครับหากสิ่งมีชีวิตใดตัดตัวตนออกจาก Warp จะอ่อนแอเป็นอย่างมากใดๆก็ตามครับด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์แล้วก็เผ่าพันธุ์อื่นๆนะครับที่สามารถดึงพลังจากมิติ Warp ขึ้นมาใช้ได้ในรูปแบบหลายอย่างอย่างเช่นการเดินทางในระยะไกลครับข้ามปีแสงได้อย่างรวดเร็ว หรือการใช้พลังจิตเหนือธรรมชาติอย่างที่เหล่าจอมเวทพวกนี้ใช้ครับ พวกนี้ครับจะถูกเรียกว่าเหล่า Psyker ผู้ที่สามารถดึงพลังจาก Warp มาใช้งานได้ นอกจากจะเป็นแหล่งพลังงานชั้นยอดแล้ว มันยังมีตัวตนนะครับของเทพเจ้าอยู่มากมายในอดีต เรียกว่าในอดีตนะ ของ eldar ซึ่งภายหลังนะครับถูกกำจัดไปเกือบทั้งหมดแล้วจากความชั่วร้ายภายในนั้น ก็คือเกิดกำเนิดเหล่าเทพ chaos ทั้งสี่ตนขึ้นมาผู้ยิ่งใหญ่ ได้แก่ เทพคอนครับ เทพแห่งการนองเลือดและสงคราม เนอร์เกิลเทพแห่งความเน่าเปื่อยและเชื้อโรค ทซีน เทพแห่งการเปลี่ยนแปลงและความอยากรู้ และสุดท้ายครับคือเทพสลาเนช เทพแห่งตัณหาและความใคร่ เทพทั้งสี่ครับกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ควบคุมมิติวาร์ปนี้แต่เพียงผู้เดียว และได้พยายามครอบงำโลกแห่งความเป็นจริงมานานแสนนานครับ แต่ถูกขัดขวางมาโดยตลอด เทพเหล่านี้ครับมีบริวารรับใช้มากมาย และเป็นที่รู้จักกันมากก็คือเหล่าปีศาจครับรูปร่างอัปลักษณ์และดึงตัวตนจากโลกแห่งความเป็นจริงมา เพื่อให้เกิดความบิดเบี้ยวและก็ส่งกลับไป พวกนี้ครับจะคอยเป็นผู้ล่อลวงทิ้งไว้ซึ่งร่องรอยครับให้ผู้ที่อยากรู้อยากเห็นเข้ามาติดกับของพวกมัน กลายเป็นทาสรับใช้โดยที่ไม่รู้ตัว ด้วยปัจจัยเหล่านี้ครับ จากเดิมที่การเดินทางผ่านวาร์ปนั้น อาจจะแค่สะอิดสะเอียนจากคลื่นเวลาและพลังของมันครับ กลายเป็นภัยร้ายในการใช้งาน หรือการเดินทางที่สามารถเรียกได้ว่าการเดินทางผ่านนรกดีๆนั่นเอง นี่จึงเป็นเหตุนะครับที่ทำไมองค์จักรพรรดิจึงไม่สามารถลุกออกจาก Golden Throne ได้ถึง หมื่น ปี เพราะหากไม่มีพลังของพระองค์นะครับในการปกป้องอยู่ การเดินทางจะเข้าสู่ความวิบัติสุดขีด ลูกเรือจะกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาด หรือถูกบุกโจมตีครับ ส่วนผู้ใช้พลังที่เข้าใกล้พลังมากเกินไป หรือใช้พลังมากเกินไปครับถูกครอบงำจากปีศาจหรือชักจูงไปในทางที่ผิด สร้างความเสียหายมหาศาลให้แก่ผู้ใช้ที่ไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้ โดยในศตวรรษที่ สามสิบ ถึง สี่สิบ นี้นะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า Eye of Terror เป็นหนึ่งในประตูมิติครับ ที่มันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง สามารถนำพาเราเนี่ยครับเข้าสู่ในมิติวาร์ปได้ โดยปัจจุบันนะครับ มันได้ขยายออกกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า The Great Rift ไปแล้ว จากการรุกรานของ Chaos ครับทำให้มันขยายออกขนาดมาก นี่ก็จะเป็นเบื้องต้นของ Warhammer โฟร์ตี้ เค ในแบบของผมนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากแชร์กันด้วยนะกัน ส่งต่อไปเรื่อยๆสำหรับใครที่สนใจ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนครับ ก็ฝากคลิปนี้ไปนะครับ น่าจะช่วยให้มีความสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจในระดับหนึ่งได้ หากอยากทราบเรื่องของเผ่าพันธุ์อื่นๆอีก ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่โปรไฟล์นะครับ หรือว่าตาม playlist ได้เลยนะครับ ก็ผมมีการแบ่งแยกเอาไว้แล้วว่าแต่ละฝ่ายคืออะไรเป็นยังไงบ้างนะสำหรับช่วงท้ายนี้นะครับ ก็ฝากทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ลองอธิบายกันดูเนาะหรือว่าคอมเมนต์กันมาก็ได้ครับว่าถ้าเราอยากจะพาคนเนี่ยเข้ามาในจักรวาลนี้เราจะทำยังไงบ้างเนาะอ่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์ต่อไปนั่นก็คือการเล่าเรื่องนะครับ ตั้งแต่ยุคของ สามสิบเค มาจนถึง โฟร์ตี้ เค นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆลำดับเรื่องมาว่าจะเอาอันไหนก่อนเนาะยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย